ทักทายยามเช้านะครับวันนี้ พาน้องๆมาดูเจ้ากำพร้านะครับหลังจากที่น้องๆทักมาเมื่อคืนนะครับ นะนะครับเจ้ากำพร้านะครับก็ มีน้องๆทักมาเมื่อคืนนะครับว่า อะไรนะครับชิ้นไหนที่ขาย อ่าได้บ้างแล้วและก็ยังเหลือชิ้นไหนนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแฟลชนะครับ นี่จานฉายนะครับน้องๆแถวบ้านซื้อไปแล้วนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือท่อนะครับ ตัวนี้นะครับน้องๆไม่ทราบว่าอยู่บ้านไหนนะครับแต่ ขายแล้วนะครับบอกว่าไม่นานนะครับเดี๋ยวจะมาถอดถอดเอานะครับ น่าจะน้องๆอยู่แถวแถว ทางฝั่ง อ่า อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ฝั่งทางนู้นนะครับเขาพนมรุ้งนะฮะ เนื่องจากว่าบอกว่า อ่า สักพักนะครับเดี๋ยวให้ เหตุการณ์บ้านเมืองมันสงบนะครับจะมาถอดเอานะครับแล้วก็โอนเงินมามาก่อนแล้วนะฮะบอกว่าอยู่ห่างจาก อำเภอผมนะครับประมาณยี่สิบกว่าโลนะครับว่าอยู่ฝั่งทางโน้น ฝั่งแถว บ้านอะไร โดนตูมโดนหวายอะไรนะครับไม่ทราบนะครับ ก็น่าจะฝั่งทางเฉลิมพระเกียรติแล้วก็เบาะนะครับ เบาะตัวนี้ก็ขายแล้วนะครับ อ่าน้องๆหนองไม่งามนะครับ น่าจะวันจันทร์วันอังคารนะครับมาถอดเอานะครับนอกนั้นยังเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นโช้ค สวิงอาร์ม ชุดล้อนะครับยังยังเหลือ นะฮะตัวนี้ นี่ไฟท้ายใสนะครับขายหมดนะครับ กล่อง ซี ดี ไอ ผมขายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่นะครับแยกชำแหละนะครับผมนี่ชุด อ่ากระบอกโช้คแกนโช้คนะครับดุมหน้านะครับนี่ทั้งชุด ที่จริงอยากขายทั้งชุดเลยนะครับจะได้ไม่ต้องรื้อนะครับชุดล้อนะครับนอกในขอบล้อ ซีลวดดุมนะครับที่จริงอยากขายทั้งชุดเลยนะครับ มันจะได้ง่ายดีนะครับน้องๆท่านไหนสนใจนะครับก็ ทักสอบถามไม่ได้เลยนะครับ จอดไว้นะครับนี่ อยากใจเต็มนะครับอันนี้ก็หน้ากากนะครับที่ถอดจานฉายนะฮะ สนใจน้องๆก็ทักสอบถามได้เลยนะครับ ต่างจังหวัดเราก็ส่งนะครับอย่างกล่อง ซี ดี ไอ นะครับผมก็ส่งไปแล้วนะฮะ ช่วงนี้ก็เหตุการณ์บ้านเมืองยังไม่ค่อยสงบนะครับ คอยดูเจรจาวันที่สี่นี่อีกนะครับเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะฮะ งานช่วงนี้ก็ ทำยังไม่เต็มที่นะครับร้านซ่อม อ่ะสนใจชิ้นไหนทักสอบถามได้เลยนะครับ ชิ้นไหนทักสอบถามได้เลยนะครับอ่ะโอเคนะครับสวัสดีครับ